ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตัวเองนั้นตั้งท้องผ่านทางช่อง YouTube ซึ่งเธอนั้นก็ได้ถือที่ตรวจครรภ์โชว์กันแบบว่าชัดๆไปเลย พร้อมกับโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าของขวัญที่ดีที่สุดในโลกฉัตรมงคลสมแก้ว ในขณะที่ทางด้านกองยิวฉัตรมงคลนั้นก็ได้เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังจากที่เจนนี่นั้นตั้งท้อง ต้องรับมือกับการที่ต้องมาเป็นพ่อคนในวัยแค่ 22 ปี โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ต้อนรับทายาทเอาไว้ว่า นอนมาแล้ว และในเวลาต่อมาทางด้านของเจนนี่และก็ยิวนั้นก็จัดเต็มแบบสุดขีดกับการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งในวันครบรอบ 5 เดือน โดยงานนี้เจนนี่ก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าสุขสันต์วันครบรอบ 5 เดือนของเรานะคะ ขอบคุณที่มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับชีวิตคู่ของเรานะคะ และล่าสุดนั้นต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆนั้นต้องส่งกำลังใจกันทั้งโซเชียลไปเลย เมื่อทางสาวเจนนี่ได้โอดครวญว่ารู้ซึ้งกับอาการแพ้ท้อง หลังจากที่มีทายาทเป็นคนแรก โดยงานนี้เจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า รู้ซึ้งถึงการแพ้ท้องแล้ว แพ้มา 3 วันแล้วนะคะ แต่วันนี้ตื่นมาขึ้นหนักที่สุดเลยค่ะ เมื่อโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เอาเป็นว่าคุณแม่ป้ายแดงรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ สู้ๆกับภารกิจที่ผู้หญิงนั้นต้องรับบทหนักกับการที่มีทายาท และทางเรานั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ และจะมาอัปเดตข่าวของเจนนี่ให้ฟังอีกนะคะ